สวัสดีครับก็มาอยู่กันที่เกม Genie 3 Wishes นะครับมาก็อยู่ที่ค่าย PG นะครับคุณผู้ชมก็อยู่กับเกมม่วงนะครับอียักษ์ม่วง โอเคมีวันที่ 125K ผมก็ขอเริ่มเบ็ด 1,800 ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ เกมนี้ อยู่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าถ้ามันแจกมันก็คือ ตู้มเดียวนะครับ ถ้ามันไม่แจกก็คือไม่แจก แต่ที่ผมชอบนะคือฟีเจอร์ Y นะครับ ที่มันจะเสก Y มานะ มาสัก3แถวหน้าก็ได้เลิกแล้วนะครับถ้ามันมานะมาตอนนี้เลยนะ แต่ถ้าไม่มาก็ลุ้น scatter แล้วกันนะครับ โอ้โห มา2แล้ว scatter ล่าสุดผมเล่น scatter ไม่เข้านะครับแต่ก็ได้ Y แตกนอกไปนะครับ แต่ free game เข้ายาก แต่ขอแค่มันมาแล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่มาก็ ค่อยด่านะ ลงดิเพื่อน เหิมเหรอเหิมเกลิม ได้เวลาเสกแล้ว เสก เสกดิ ได้เวลาเสกเพื่อน ลงไม่ลง โอ้โห ตึงเกินไปแล้ว อย่างยากเลยอ้าว feature Y feature Y เข้าครับ แถวแรกแถวสองแถวสองโอ้โหแถวสองไม่ลง มา3แถวนี่ได้เลิกเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับผมมาผมจะลุ้นคูณ5เลยนะ ก็มาดิครับมาไม่ต้องพูดเยอะเลยลุ้นคูณ5ดาบคู่มาสัก5แถวมา คูณ5คืออะไรเข้าก็ได้นะมันก็จะได้หมด คือมันจะเพิ่มคูณทีละ5นะครับ ตูมก็ให้ดอกนี้ หมับเข้าให้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ 60K มาอีกเพื่อนมาอีก ดอกนี้เบา อะไรก็ได้ขอโอ้โห งกจัด สู้อีก เมื่อกี้ถ้าดอกสุดท้ายแบบว่าถ้ามันมา มันอะไรเข้านะ คูณไปถึงคูณ25คือได้เลิกแน่นอนน่ะแต่ตอนนี้ยังเลิกไม่ได้นะครับ อ้าวเรียบร้อยมาก็มาดีครับก็มาดีครับรอบนี้แหละรอบนี้แหละ เอาละเว้ยคูณ5เหมือนเดิมมาเพิ่มทีละ5ครับผมตัวคูณ ฟีเจอร์นี้คือถ้ามันได้มามันก็คือแบบว่าตุ้มเดียวเลยนะครับแต่ถ้ามันไม่มาก็คือไม่มาเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยดอกนี้ คูณ20ไปดิ อ้าวว้าว เจ้า <laughs> เย็ดแค่ มงกุฎ เอาว่า ก็มาดิก็แบบนี้แหละ เกมขวัญใจ <laughs> 6หมุน <laughs> เชี่ย เรียบร้อย เลิกครับผม เรียบร้อยดีครับ เป็นไงล่ะครับ ตอนแรกผมว่าจะถอดใจแล้วนะ แต่ก็กลับขึ้นมาได้อยู่นะครับ พอ เลิกครับ แค่นี้ก็ เอาเรื่องแล้วนะครับ มันต้องเลิกได้แล้วนะครับ โอเคเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย